แว่นชอบใส่แว่น เออ เออ
ยังไงอ่ะ เรียงเรียงเรื่องปะ
เรียงตามเรื่องเรียงตามเรื่อง
เรียงตามเรื่อง
เรียงตามเรื่อง
เอาคู่ใครคู่มันนะ
เทศมาอยู่กลาง
ไม่ได้เหรอได้แบบนี้ก็ได้นะ
อ๋อหมายถึงว่าอันนี้เขาคู่ เขาเรื่องที่สามอยู่แล้ว
ตรงกลางอาจจะดีเหรอ ตรงกลาง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ทีนี้ทีนี้ทีนี้เดี๋ยวพี่จะถามทีละคู่แล้วเดี๋ยวคู่ไหนคู่ก็ขึ้นมาอยู่ตรงนั้นเนาะเพราะว่าไฟมันจะเก็บไม่หมด แต่ทีนี้ยืนชิดกันนิดนึงลูก
ไหม
แม่ ไมกี้ไมกี้ซ้อนซ้อนไหนเออพี่ยาดายาดากับเออ บอกของเก้าเลยนะเมื่อกี้เก้ายืนซ้อนไหล่หน่อยค่ะ
ได้ไหม
ยืนซ้อนไหล่ให้กันหน่อย เห็นกับกับเก้าไหมเห็นกับเก้าไหม
หรือเราสองแถว
ห้าสี่สามสอง
ไป
เริ่ม เอายัง
พี่พร้อมหนูก็พร้อม
อ่ะเมากันแล้วอ่ะเริ่มเอาตรงกลางก่อนก็ได้วันนี้เป็นไงบ้างคะได้มาเปิดตัวที่นี่แล้วก็แบบแฟนๆมากันเต็มเลยเดี๋ยวนะเติมหน้ามาก่อนสิ อ่ะโอเค เป็นไงบ้างไอ้พูดก่อนพูดก่อนนะ
โอ้ยก็คือตื่นเต้นมากๆ คือตอนแรกอะมือเย็นเลยค่ะ อันนี้พูดจริงๆ เพราะว่าเหมือนกับอันเนี้ยเป็นงานเปิดตัวที่ใหญ่ที่สุดที่เราได้ทำมา แล้วก็มีทั้งผู้จัดผู้กำกับมา แล้วก็เห็นแฟนๆ ทุกคนที่ตั้งตารอคอยมาแบบเป็นปีแล้วอะพวกเราก็ตื่นเต้นมากๆเหมือนกันค่ะ
อ่ะพูดถึงเรื่องของเราซีใจพิสุทธิ์แนะนำ
อ่าสำหรับเรื่องของอุ้มนะคะเล่นกับน้องเทศไมรอนนะคะ เป็นเรื่องที่สามค่ะ เรื่องใจพิสุทธิ์ก็เป็นเรื่องรักใสๆที่เกิดในรั้วโรงเรียน แล้วก็เป็นเรื่องของเอ่อตัวใจพิสุทธิ์เนี่ยเป็นคุณครูที่เหมือนตามหาแม่แท้ๆของตัวเองตามหาว่าตัวเองเป็นใคร เรื่องราวของเราก็จะมีทั้งแบบรักใสๆทั้งความกะล่อนทั้งความบู๊อะไรอย่างงี้ผจญภัยกันไป
อ่ะเทพล่ะคะเป็นยังไงบ้างลูกแนะนำหน่อยชื่ออะไรยังไงในเรื่อง
ครับผมเทศไมลอนนะครับจากเรื่องใจพิสุทธิ์ครับผมก็วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยครับผมเป็น
ใคร
อ่าประสบการณ์ใหม่ๆสำหรับผมแล้วก็อยากจะให้ทุกอย่างออกมาเอ่อ ดีให้มันดีมากๆเลยครับเพราะว่าทุกคนนี่ ผมเห็นเลยว่าทุกคนพยายาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วผมหวังว่าทุกๆคนจะชอบผลงานของพวกเราจริงๆครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้ขายพระเอกขายขนมจีบเก่งมากจริงไหมคะ
ใช่ครับจีบทั้งเรื่องเลยครับผม มีวันหนึ่งเราถ่ายที่บ้านเนาะทุกฉากคือฉากจีบหมดครับวันละยี่สิบกว่าฉากอะครับจีบไม่หยุดครับผมรณจักร แต่มันก็เป็น
จะไม่ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ
ก็มีครับมี แต่มันก็น่าจะมาจากเอ่อคุณพ่อครับคุณรณพีซึ่งได้ความแบบว่าคลั่งรักจากจากคุณรณพีครับผม
เทพพอจะหยอดให้พี่สักมุกได้ไหมคะ
โอ้โห
ห้อยไปสิ
หิ่งห้อยนี่มันจีบตรงไหนอะ อะไรดีพี่อุ้ม มุกไทยผมยังไม่ค่อยถนัดครับมุกไทย
อ่ะแล้วเรามีความเหมือนหรือคล้ายกับพ่อคุณชายรณพีเรายังไงบ้าง
ก็อย่างที่พูดไปก็น่าจะด้านเอ่อเป็นผู้ชายที่ เอ่อคลั่งรัก แล้วก็เอ่อจีบเก่ง ที่ได้มาจากคุณพ่อ
ตัวจริงจีบเก่ง
แท้ๆเลยฮะ
ตัวจริงจีบเก่ง
ตัวจริงก็ ไม่รู้ว่าครับต้องถามคนอื่นผม เอ่อแต่ จีบในภาษาไทยนี่ผม พูดตรงๆเลยว่ายากจริง ๆ ครับผม
การจีบเหรอ
ครับผม
ทำไมอ่ะ
เหมือนมันต้องมันต้องเข้าใจบทจริง ๆ แล้วก็การที่เราจะ ส่งอารมณ์ให้คนดูรู้สึกว่าเราชอบคนนั้นจริง ๆอ่ะมันมันยากครับ แต่ในสุดท้ายก็ ผมว่าออกมาด้วยดี
แล้วเราใจใจอ่อนไหมใจใจอ่อนไหม
อุ้ยเสน่ห์เหลือร้ายขนาดนี้จะเหลือหรอ คือเขามีความแพรวๆคือเหมือนกับว่าเนี่ยตาเขาจะมีความแบบแพรวๆระยิบระยับอะไรอย่างเงี้ย
ไปครับ ครับ
นั่นแหละค่ะ ก็จะมีแบบจะเห็นคือจริง ๆ แล้วอ่ะจะเห็นวิธีการจีบกันในสมัยนู้นปีแบบ สองห้าสามหกราวๆนั้นค่ะ
ชื่อว่าเครื่องอะไรในเครื่องหนึ่งแล้วกัน
เพจเจอร์
อ่าเพจเจอร์
เออเรามีเพจเจอร์ เรามีส่งดอกไม้อะไรอย่างงี้ด้วยอยากให้ทุกคนได้ติดตามค่ะน่ารักมาก
ต้องสู้ชีวิตเบอร์ไหนเรื่องนี้
อุ้ยตอนแรกก็หนีระเบิดเลยค่ะ
หนีปืนหนีระเบิดโจร
หนีปืนหนีระเบิดหนีโจร โอ้โห เยอะแยะมากมายก็คือนางเอกของเราสู้ชีวิตมากพระเอกก็สู้เช่นกันค่ะ
อ่า อ่ะของเราเป็นเรื่องที่สามที่จะได้ดูกัน
ครับผม
อ่ะอ่ะดูดูอักษรก่อนดูอักษรขึ้นมาดูอักษรมาตรงกลาง
กับ
มาตรงกลางพี่ก่อนลูก มาตรงกลาง โอเคเอากลางไว้สุดท้ายเพราะว่า ออน
ครับผม
โอเคอ่ะดูอักษรแนะนำตัวละครของเรากันหน่อยค่ะ
ครับ
ค่ะก็มิ้นท์มานวีค่ะรับบทเป็นดุจอัปสรค่ะ
ครับกองทัพพีครับรับบทเป็นอาศิระจุฑาเทพครับ ครับผม
อ่าค่ะเป็นไงบ้างคะเรื่องของเราจุดขายคืออะไร
เอ่อความดราม่าครับแล้วก็โรแมนติกแล้วก็ comedy ครับผมรวมกันก็คือเป็นโรแมนติก dramedy ซึ่งครบรส ทุก feel แน่นอนครับผม
มีร้องไห้อีกแล้วเหรอเรื่องนี้
ร้อง เรื่องนี้ร้องหนักสุดเลยค่ะเท่าที่เคยเล่นมา
หนักกว่าเรื่องที่แล้วยังไงบ้างดราม่า
มันเอ่อเรื่องนี้มีอุปสรรคหลายอย่างทั้งเรื่องคุณแม่ด้วย แล้วก็เรื่องความรักด้วย สุดแล้ว
อ่ะ อ่ะของของกองทัพที่บอกว่าเรื่องนี้มีความอบอุ่นเหมือนคุณพ่อ
ครับ
คุณชายชา
ใช่ครับ ก็จะมีความเป็นเอ่อพี่ชายคนโตเนาะแล้วก็มีความเป็นเอ่อประธานบริษัทครับก็จะมีความนั่นแหละเป็นพี่ชายคนโตก็จะมีความอบอุ่นแล้วก็ดูแลน้องๆแต่พออยู่กับนางเอกแล้วจะมีความ ยิ้มโลกสดใสอะไรอย่างนี้ครับ
เราจีบเก่งเหมือนคู่โน้นนะคะ
ถามว่าจีบเก่งไหม ทั้งจีบเก่งแล้วก็
พยักหน้านะพยักหน้าแล้วนะ
เก่งครับเก่งเก่งเก่งก็จีบเก่งด้วยแล้วก็คลั่งรักมากด้วยครับ
เป็นไงคะแบบจะเล่นด้วย การคู่นี้
บันเทิงดีครับ
ปั่นดีค่ะ
<laughs> ปั่นดีครับวันๆก็คือคือเอ่อกองถ่ายดุจอัปสรอย่างที่ทุกคนถ้าเคยไปอ่ะจะมีความรู้สึกว่าเป็นกองที่ปั่นมากๆ แล้วก็สนุกมากๆครับในในในแต่ละวันที่เราได้ถ่ายทำกันก็คือมีแต่ความบันเทิง
ของเราจะเป็นสไตล์ไหน เส้นเรื่องเรื่องราวที่ได้เห็นในละคร
จริงๆ เส้นเรื่องโรแมนโรแมนติกดราม่าครับแต่ว่าเรามีความ comedy เข้ามาเนาะพี่จ๋าก็เพิ่มความ comedy เข้ามา แล้วก็พี่วุ้นพ่วงกับก็เพิ่มเข้ามา มันก็จะมีความเป็น feel ละมุนละมุนหน่อย แต่ก็จะยังมีความขมคล้ายๆกับกาแฟอะไรเงี้ยถ้าใครที่ชอบก็จะชอบเหมือนกับความรักที่โตขึ้นมาหน่อย แล้วก็มีความเนาะขมๆแล้วก็มีความละมุนละมุนในตัวครับ
น้ำตาหมดไปกี่ครั้งคะลูก
หมดทั้งตัวเลยค่ะ
หมดทั้งตัว
ทั้งตัวแล้วค่ะเรื่องนี้
อ่ะฝากหน่อยของเราเป็นเรื่องที่
เรื่องที่สี่ครับ ยังไงก็ฝากดวงใจเทวพรหมด้วยนะครับ ตอนดุจอัปสรครับผมเริ่มของเราจะเป็นตอนที่สี่เนาะยังไงก็ฝากแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆนักแสดงน้องๆนักแสดงทุกๆคนด้วยครับฝากนะครับ
อ่ะขวัญฤทัย อันนั้นเรื่องนี้อันนั้นเรื่องสุดท้ายนี่เรื่องแรก อ่ะโอเคอ่ะขวัญฤทัยแนะนำตัวตัวละครตัวอะไร
ค่ะ สวัสดีค่ะยดานรินยานะคะ รับบทเป็นขวัญฤทัยค่ะ
ครับผมสวัสดีครับไมกี้ปณิธานครับผมรับบทเป็นฉัตรเกล้าครับ
อ่าเรื่องเราจุดขายคืออะไรคะคุณหมอ
ก็เป็นเรื่องราวของคุณหมอทหารที่จริง ๆ อยู่กรุงเทพแต่ว่าต้องไปทำงานที่เชียงราย เพราะว่าอยากจะมีเหมือนปรารถนาอยากให้มันมีการรักษาเท่าเทียม แล้วก็ไปเจอกับผู้หญิงคนนึงไปตกหลุมรักผู้หญิงแม่ค้าคนนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆอ่ะการที่เขาไปเชียงรายเขามีภารกิจแบบ mission ลับอย่างหนึ่งที่ก็อยากให้คนดูลองติดตามชมในขวัญฤทัย
import มาจากไหน import
เป็นโอท็อป
เป็นเขาบอกว่าหนูเป็นสินค้าโอท็อปค่ะ
ยังไงยังไงอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าอะไรคะ
ไปเจอเขาที่เชียงราย เป็นของว่าหนึ่งตำบลหนึ่งอะไรนะ
ก็เลยเป็นสินค้าโอท็อป
ใช่
อ่ะของขวัญฤทัยเป็นยังไงแบบเรื่องนี้มันมีความสู้ชีวิตหรือแบบอะไรยังไงบ้าง
เรื่องนี้จริงๆ ปกติที่ผ่านมาจะได้เล่นเป็นแบบดราม่าสู้ชีวิตน้ำตานองอะไรอย่างงี้ค่ะ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนูก็รอดูเหมือนกัน เพราะว่าเป็นเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันเป็นใน mood ใหม่ๆ เพราะว่าได้เข้ามาสู่ในโหมดของความรักมากขึ้น แล้วก็มีความ comedy ด้วยค่ะ หนูก็รอดูตัวเองอยู่ค่ะว่ามันจะออกมาเป็นยังไง
รอดูเหมือนกัน
เรื่องนี้ไมกี้ค่อนข้างหนักเพราะตอนถ่ายทำก็โอ้โหมีอุปสรรคเยอะนะคะ
ครับผมก็เป็นทุกอย่างมันเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยอะครับ เป็นทั้งละครเรื่องแรกในชีวิตคือจริงๆอ่ะมันคือการทำงานครั้งแรกในชีวิตของผมเลยการมากรุงเทพครั้งแรกในชีวิตคือทุกอย่างมันมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตของผมหมดเลยครับแต่ว่าโชคดีที่ผมได้คู่กับพี่ญดาที่เขาแบบว่าสอนผมตลอดแล้วก็โชคดีที่มี
โหดที่สุด
ถูกต้องครับผมป้าแจ๋วแล้วก็พี่แหม่มทิติมาช่วยผมเยอะมากๆครับ
พี่ขอถามอาการตอนนั้นหน่อย มันเกิดอะไรขึ้นคะการกองถ่ายขนาด
อาการช่วงไหนล่ะครับ
ที่หนู
อ๋อ
ปอดแตก
ก็เป็นเป็นอุบัติเหตุแหละครับผมอยากจะฝากทุกคนว่าอุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ ก็อยากจะให้ระมัดระวังตัวกันครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมก็หายดีแล้วครับ แข็งแรงแล้วฮะ
ตอนนั้นตกใจไหมอะเจอสถานการณ์แบบ
เอ่อคือโฟกัสของผมมันอยู่ที่งานมากกว่า เราอยากให้ชิ้นงานมันออกมาดีที่สุด แต่ว่าบังเอิญพลาดเฉยๆครับเป็นอุบัติเหตุ
บอกว่าเรื่องนี้คุณหมอขาวมาก
ขอบคุณครับ
หมายถึงว่าถอดเสื้อ
อ๋อ จะขายซีนถอดเสื้อเหรอฮะ
จริงไหม
แหม รีบขายเลยก็อยากให้ติดตามชมแล้วกันครับผมในขวัญฤทัยน่าจะมาในช่วง
ขาวขนาดขาวบ่อยไหมคะขาวบ่อยไหม
ไม่กล้าพูดเลย ลองลองดูแล้วกันครับผม
ให้ขวัญฤทัยพูดดีกว่า
ค่ะ
เป็นไงขาวไหม
ข่าวไหม
ขาวอมชมพู
เออมันต้องได้อย่างนี้สิได้เห็นบ่อยไหมได้เห็นบ่อยไหม
ตัวหนูเหรอคะ หรือว่าหรือว่าคนดูอ๋อแฟน
ในเรื่องหนูจะขิงคนดูเลยลูก
เห็นเยอะสุดคือป้าแจ๋ว
ได้ดูได้ดูแต่ได้ดูแต่เริ่มเริ่มเลยเริ่มเริ่มค่ะเออ
ทำงานกับป้าแจ๋วเขาขึ้นชื่อเรื่องความเงียบเป็นยังไงบ้างเจออะไร
ความความความเนี้ยบหรือความเหี้ยมนะฮะอ๋อป้าแจ๋วโอ้โห ถ้าเกิดว่าใครเคยติดตามผลงานของป้าแจ๋วมาแล้วคือเขาไม่ไม่ปล่อยแน่นอนครับ
เราเสียน้ำตากับป้าแจ๋วไหม
ทุกคิว ไม่ไม่อยากจะปิดบังด้วยคือ
ไม่เหลือในตัว
ไม่เหลือ
ไม่หมดแล้วครับ ทุกวันต้องกินน้ำเยอะๆเพราะร้องไห้เยอะเหมือนกัน
ร้องไห้ในบท
ร้องไห้กับตัวเอง
อ่ะเรามีความเหมือนคุณชายพุทธิพัฒน์คุณพ่อเรายังไงบ้าง
โอ้โห
ใส่แว่นอย่างเดียว
ก็ ใช่ใส่แว่นแล้วกัน
เออ
ก็คือจริงๆที่มาของเราแล้วก็เหมือนผมก็คงได้แรงบันดาลใจมาจากคุณพ่อเยอะเหมือนกันครับผมแล้วก็จากฝั่งคุณแม่ด้วยครับคุณแม่กองแก้วก็คือสองคนนี้ประกอบกันเป็นฉัตรเกล้าได้แบบลงตัวมากๆแล้วป้าแจ๋วเขาก็ช่วยในการ create character ออกมาได้ ผมกลับไปมองก็รู้สึกว่าแบบดีเหมือนกัน
พี่เจมส์ได้ได้บอกได้บอกหรือฝากฝังอะไรมาไหมคะ
ฝากครับก็ก็ฝากให้เอ่อเล่นเป็นตัวละครลูกชายพุฒิพัฒน์ให้ให้แบบให้เหมาะสมกับ character
อันนี้ฝากหรือสั่ง
ฝากฝากด้วยสั่งด้วยฮะ
อ่ะของเราเป็นเรื่องที่
สอง
สอง
เรื่องที่สองครับ
เออโอเคขอบคุณค่ะพรชีวัน
ขอบคุณค่ะ
เก้าเชิญครับเก้า
เก้าพีพี
นะคะกลับมาต่อไปกันไม่ไม่ของคู่นี้ขยับไปนะเก้าหยุด
กราฟหยุดลงกลับกลับบ้านแล้วนะลูก เออ
ไม่ได้แล้วจะไปอีกนะเดี๋ยวมันหลุดเฟรมโอเคของพรชีวัน
เมื่อกี้เมื่อกี้คุยอะไรกันนะฮะ
ที่เล่นตลกกันอยู่
อ๋อ
อ่ะพรชีวันแนะนำตัวหน่อย
ค่ะก็สวัสดีค่ะ ชื่อพีพีนะคะ รับบทเป็นชีวันในละครเรื่องพรชีวันค่ะ
ครับ สวัสดีครับก้าวนพเก้าครับ รับบทเป็นหม่อมหลวงสรุจุฑาเทพ
เป็นไงคะเรื่องของเรานี่เขาขายความวิวสวย location สวยที่สุด
ครับผมก็นอกจากจะวิวสวยแล้ว location สวยแล้วภาพสวยแล้วก็นางเอกก็สวยครับ
นี่
เขาบอกว่าเรื่องเราเป็นเรื่องของรักต้องห้ามยังไงบ้าง
ด้วยความที่ว่าตัวชีวันนะคะรู้สึกว่าคุณสรุตเนี่ยสูงส่งมากแล้วก็ เป็นเหมือนคนที่เราแบบแตะไม่ได้เอื้อมไม่ได้เราเป็นเด็กเรียนก็ไม่ค่อยเก่งค่ะเราเราเหมือนคุณแม่บอกว่าแบบ เขาแบบมีเชื้ออะไรอย่างเงี้ยแบบเชื้อพระวงศ์ไม่ใช่เชื้อโรคนะคะ <laughs> เขาแบบมีเชื้ออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่สามารถอาจเอื้อมได้แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบไม่ควรเด็ดขาดไม่ควรข้ามชนชั้นกันเด็ดขาดค่ะ
บอกว่าเรื่องนี้เป็นรักต่างชนชั้นนิดนึงแต่แบบคลั่งรักไหมคะ
อะไรนะครับ
ใช่สรุปคลั่งรักไหมคะ
คลั่งรักครับพอสมควรนะอยากให้ติดตามเพราะว่า อย่างที่เราเห็นนะฮะชีวันเขาก็จะมีนิสัยคนที่แบบว่าน่ารักสดใสเอาใจใส่อะไรแบบนี้อย่างที่เราเห็นนะ character คล้ายๆกันเลยอย่างกับน้องพีพีเนี่ยเราจะเราจะเห็นความที่ว่าสรุตกับชีวันเนี่ยมาพบรักกันแล้วก็รักกันได้ยังไงเพราะว่า เพราะว่าเป็นแบบนี้เลยครับ
โดนเขาตกอะไรอย่างเงี้ย
โดนเขาตกฮะ
มีไปถ่ายต่างประเทศมาด้วย ไงคะ
เห็นว่าการทำงานก็สมบุกสมบันกันอยู่
พอสมควรครับ มันก็เพราะว่าด้วยจำกัดการทีมงานที่เราไปด้วยการทำงานหลายๆอย่างเราจึงต้องพึ่งพากันอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าเป็นเบื้องหน้าแล้วก็เป็นเบื้องหลังกันด้วย
ก็อย่างน้องพีพีนี่บางทีก็ต้องยกไฟ
เรื่องจริงไหม
เรื่องจริงค่ะส่วนพี่ก้าวก็ถือไมค์บูมค่ะแล้วบางทีแบบหนูก็ไปกดสวิตช์เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วได้ใช้จริงๆใช่ไหมฉากที่เก้าอยู่ไหม
ที่เรา ที่เราไป
เป็นซีนสำคัญด้วยที่ผมถือไมค์บูมอ่ะจริงๆผมมีเบื้องหลังนะเป็นซีนสำคัญของ เราได้บอกพี่คิงอยู่แถวเนี้ยเป็นซีนสำคัญของน้องเซน ใช่ ก็เดี๋ยวไว้มาปล่อยให้ดูทีหลังให้ให้แฟนๆแบบว่ารอละครมัน on ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะเสียเนื้อเรื่อง
ซึ่งซึ่งถ้าซีนนี้ไม่ได้ก้าวก็คือแบบไม่ออกมา
มันไม่จะไม่
ใช่ ถ้าซีนนี้ไม่ได้ผมเนี่ยจริงๆมันเป็นซีนสำคัญของน้องเขาแหละมันอาจจะไม่มีเสียงหรืออาจจะไม่มี dialogue สำคัญอะไรบางอย่าง จริง
ๆอ่ะของเราเป็นเรื่องสุดท้ายเดี๋ยวเราก็จะได้เห็นเราในเรื่องอื่นๆก่อนใช่ไหม
เอ่อ ของเราเป็นเรื่องสุดท้ายก็จะได้เห็นพวกเราในเรื่อง
ๆอ๋อก็จะจะได้เห็นตั้งแต่ลออจันทร์ไล่มาเลยครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปบนเวทีว่าแต่ละตัวละครเนี่ยเราจะได้วนเวียนอยู่ในทุกเรื่อง ครับ
แต่ว่า
ของเรา
ค่ะก็
สุดท้ายแต่ความพีคมันตรงไหนยังไงต้องติดตามยังไง
อยากจะเสริมว่าความพิเศษของเรื่องเราอีกหนึ่งเรื่องคือละครเนี่ยชื่อเรื่องว่าพรชีวันค่ะแต่ว่าตัวหนูเองหนูชื่อชีวันก็เลยคำว่าพรเนี่ยมันเป็นเหมือนพรวิเศษของชีวันที่ได้มาเจอคุณสรุตที่มีความสุขุมนุ่มนวลมุ่งมั่นแล้วก็มั่นคงในความรักค่ะ แล้วก็อยากจะฝากว่าเชื่อว่าพรชีวันก็จะทำให้หลายๆคนที่ได้ดูเนี่ยจะอยากไปสวิตเหมือนพวกเราค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะเรื่องลออจันทร์
ค่ะ
จีน่า
ครับ
อ่ะก็ไปฝั่ง
ครับผม
แนะนำตัวเลยจีน่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ จีน่ายีนาสารานะคะ รับบทลออจันทร์ค่ะ ในเรื่องลออจันทร์ค่ะ
ครับผม สวัสดีครับผมกลัฟคณาวุฒิครับ รับบทเป็นหม่อมหลวงพุทธเนศจุฑาเทพจากเรื่องลออจันทร์ครับ
เมื่อกี้อวยไปว่าพระเอกคลั่งรักหนักมาก
มาก
ยังไง
spoil อีกแล้ว คือในในเรื่องลออจันทร์เนี่ยมันก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบคอขาดบาดตายเกิดขึ้นเยอะมากในเรื่อง แต่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้ว แต่สิ่งที่พระเอกคิดถึงอย่างแรกเลยก็คือนางเอก
แม้กำลังจะตายก็จะแบบ
ก็นางเอกครับ
ขาดเขาไม่ได้
ใช่
ทำไมเราโดนตกเขายังไงบ้างเรื่องนี้
โดนตกยังไง
ไม่ไม่พระเอกอะ
คุณครู
อะอะไรนะ
พระเอกอะตก
อ๋อโอ้เอาเอาเรียกได้ว่าตกหลุมรักตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นเลยดีกว่า เพราะว่าตัวตัวลออจันทร์เนี่ยเขาเป็นสาวปารีเซียนด้วยมาจากทางฝรั่งเศสด้วย แล้วคือบุคลิกเนี่ยจะเป็นสาวที่ค่อนข้างมีความมั่นใจด้วยทำให้ตัวคุณภูทะเนศเนี่ยที่ค่อนข้างจะมีความเป็นผู้ผู้บริหารในตัวแล้วกัน เขาค่อนข้างจะถูกใจ
จริงๆภารกิจของเราคือไม่ได้มาตามหาความรัก
จริงๆ ภารกิจของเราที่กลับมาที่เมืองไทยเนี่ยคือการตามหาสร้อยหรือว่าไพลินดวงตาที่สามของพญานาคนั่นเอง ซึ่งที่เราต้องหาเนี่ยก็เพราะว่าเราจะเอาไพลินเม็ดเนี้ยกลับไปที่เวียงภูคำหรือว่าบ้านเกิดของเราเพื่อล้างมลทินให้กับท่านทวดของเรา หรือว่าวงตระกูลของเรานั่นเอง เราก็เลยเข้ามาหาพระเอกเนี่ยเพราะว่าเรามีจุดประสงค์ที่ชัดเจน
ครับ
จริงๆเราก็โปรยเสน่ห์ใส่เขา
ใช่
เรียกได้ว่าไม่ได้โปรยเสน่ห์ค่ะ แค่จะเข้าไปอยู่ใกล้เขาและใกล้ไพลินเม็ดนี้ให้ได้มากที่สุด
มันมาเอง
มันมาเองอ่ะ
เขาบอกว่าเรื่องนี้คือครบรสมาก
ครบรสจริงๆค่ะ
เขาเขาก็ต้อง
ใช่ใช่
มีหมดไม่ว่าจะเป็น part ในออฟฟิศ part ของการทำงานทั้งที่แบบเราทำคู่กันด้วยอะไรอย่างนี้แล้วก็จะเป็น part ของการเข้าป่า เข้าไปตามหาสร้อย
เยอะครับเยอะหลายอารมณ์มาก
ต้องเจอเรื่องลี้ลับไหม
อะไรนะ
ต้องเจอเรื่องลี้ลับไหม
ทุกอย่าง
โอ้เจอครับเจอเจอเยอะมากอย่างอย่างใน teaser ที่ทุกคนได้เห็นก็จะมีเรื่องของพญานาคเข้ามาเกี่ยวด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของความเชื่ออะไรต่างๆ ของชาวบ้านเนี่ยแหละครับผมเข้ามาเล่นกับเรื่องนี้ด้วย
สวยๆอย่างเราไปตกระกำลำบากเป็นยังไงบ้างคะจีน่า
คือเอาจริงๆ ตัวลออจันทร์เนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนที่แบบโอ้โหสวยเลิศหรูแบบไปแบบนั้นไม่ได้ คือเขาเป็นนักผจญภัยเหมือนกัน เขาก็เลยพาทุกคนเนี่ยเข้าไปผจญภัยกับเขาด้วย
อย่างเราเองมีความเหมือนคุณพ่อคุณชายรัชนนท์ยังไงบ้างไหมคะ
เหมือนพ่อเหรอครับ
ยอมแรงมาก
สีผิวไหมครับ สีผิวเดียวกันอ่ะหน้าตาแล้วกันได้ได้พ่อมาเยอะครับ
แม่มันมีส่วนเหมือนแม่บ้างไหม
ตาแล้วกัน
ความเก่งไง
ตาตาใช่ความเก่งได้ความเก่งแม่มาด้วย
เราเป็นเรื่องแรกด้วยวันศุกร์นี้ก็ได้ดูแล้วตื่นเต้นยังไง
ก็กดดันแล้วกันครับผม เรื่องแรกด้วยเนาะมันก็มันก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรต้องต้องเจอกับหลาย ๆ คนที่ตั้งตารออยู่ด้วย เราก็เลยค่อนข้างจะกดดันนิดนึง แต่ก็คิดว่าหวังว่าจะชอบกันแล้วกันครับ ก็ฝากอะไรนะ
ขนาดไหนเพราะแบบสิบปีที่แล้วอะเรื่องนี้มันประสบความสำเร็จมากแจ้งเกิดนักแสดง
ใช่ใช่ ใช่ด้วยความที่แบบมันประสบความ